ทาร์ซานนั้นอาจจะกินอาหารที่เป็นพืชมานานเขาอาจจะเป็นมังสวิรัติ คำใหญ่มากทาร์ซานรู้สึกอยากกินมากเลยงับเข้าไปหนึ่งคำเต็มๆ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางเดอะสกา จะมีละครสั้นเกี่ยวกับเกาหลี เรื่องรักใสๆกับหัวใจดงดิบจะเป็นอย่างไรนั้นรับเชิญรับชมรับฟังกันได้นะบัดนี้ ก็เดี๋ยวเลยให้เห็นนักแสดงหลักของเราก่อน นั่นก็คือต้นไม้ อยู่ข้างล่าง ขอเชิญรับชมรับฟัง ครับผม
ในบรรยากาศที่อับชื้นของป่าดงดิบแห่งหนึ่งแฟนสาวคู่หนึ่งได้มาเที่ยวป่าเปิดตัวแฟนสาวและแฟนหนุ่มครับผม เขาเดินมาด้วยความร้อน และขาดอาหารหลายวัน
เนี่ย ก็บอกว่าจะไปทะเล พามาป่าทำไมก็ไม่รู้
ทะเลกับป่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันตรงไหนคุณรังสิตยังจะมาเถียงอีก
ไม่รู้แหละฉันมาตามหาพ่อที่เป็นมือปืนฉัน
ถ้าไม่พามาป่านะก็ไม่หลงแบบนี้หรอก
ใครว่าหลงแค่หาทางไปไม่เจอเอง
นางเอกเริ่มเหนื่อยเธอเริ่มหงุดหงิดที่เธอใส่ชุดว่ายน้ำแต่จู่ๆเธอก็ต้องมาเดินป่าทันใดนั้นเองก็มีเสียงไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสียงป่าเสียงนกเสียงทุกอย่างเริ่มสั่นไหว พี่เดี๋ยวทาซานไม่ใช่หมา ทาซานเราเป็นทาซานจับที่หน้าของผู้ชายคนนี้เฮ้ยหน้าตาของเขามันคุ้นๆนะเธอเลยพูดออกไปชื่อหนึ่งว่า
สุทธิสาร
เธอก็รับรู้ได้ว่านั่นคือแฟนเก่าของเธอเองที่หายตัวไป7 ปีที่แล้ว
เขาคือแฟนเก่าฉันเอง
ฮะ อย่ามายุ่ง
อยู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยรังสิตก็เลยหยิบเก้าอี้ที่เตรียมมา
รังสิตฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ เอาเก้าอี้ออกมาให้หน่อยสิ
ช่วยซะด้วย ช่วยซะด้วย
อ่ะนั่งก่อน
ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่ากระหายน้ำเหลือเกินเลยบ่นไป
ฉันหิวน้ำมากเลยอะรังสิต
จะไปหาน้ำจากที่ไหนล่ะเนี่ย
เราไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้วนะ
จู่ๆฝนก็ตกลงมาฝนต้องมาแล้วฝน เนี่ยโอเคฝน ฝนต้องมาแล้ว หิวน้ำอยู่ๆสุธิสารก็หิวน้ำเหมือนกันเขาก็ต้องไปลองน้ำกินที่สุธิสารลองน้ำครับผม
โอ้โหมันน้ำอะไรวะเนี่ย
แฟนของเขาและแฟนใหม่ก็หิวน้ำเหมือนกันนี่นะ
โอ้
โอเค
โอ้ อู อู อู
โอ้ โอ้ โอ้
แฟนวิภาวดีสดชื่นมากและพูดออกมาว่า
ฮะ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นมากเลยเธอลองกินดูสิ
โอ้ โอ้
สักพักอยู่ๆฝนก็หยุด
อู้อู้ โอ้ อู้ดูดูดู
ขยันพูดซะด้วย <laughs> รังสิตรู้สึกเริ่มหึงจึงไประบายความเครียดกับต้นไม้ โมโหแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขามาทำอย่างนี้กับแฟนของเราได้ยังไง
ทำไมถึงทำกับแฟนเราอย่างนี้
ทำไมแฟนเก่าไม่อยู่ในส่วนของแฟนเก่า
ทำไมแฟนเก่าไม่อยู่ในส่วนของแฟนเก่า
โอ้ อุ้ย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 
ต้นไม้ไม่มีเสียง
อู้
ต้นไม้ไม่มีเสียง ทั้งสองเริ่มมีอาการหิวโหย
รังสิตฉันหิวข้าวอ่ะ
เขาได้หันไปเห็นต้นกล้วย เดินไปเด็ดกล้วยออกมา พอได้กล้วยมาแล้วเขาจึงเริ่มปลอกกล้วยก็เลยเอากล้วยมาให้แฟนเขากิน
มันกินได้
แต่เธอบอกว่าเธอกินผลไม้มาหลายวันแล้วเธอเบื่อเหลือเกิน
ฉันกินผลไม้มาหลายวันแล้วรังสิตมันเบื่อเหลือเกิน
เราไม่เปิดแล้วทุกอย่างผมทำหายแล้ว
อยู่ๆเธอก็นึกได้ว่า
ฉันมีแซลมอนอยู่ในนั้น
อือ ปาก โอ้ โอ้
แกะออกมา
โอ้
แซลมอนของเจ้ามาแล้วที่รัก
วิภาวดีรีบกินด้วยความหิวโหยแต่สักพักจังหวะที่เธอกำลังกินอยู่นั้นสายตาเธอได้หันไปมองแววตาอันน่าเศร้าสร้อยของสุทธิสารเธอเริ่มรู้สึกว่าสุทธิสารนั้นไม่ได้กินอาหารแบบนี้มาเป็นเวลา7 ปีแล้วเขาหิวโหยมากวิภาวดีรู้สึกสงสารเลยอยากจะเอาแซลมอนชิ้นนั้นให้สุทธิสารได้ลองชิมแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสุทธิสารนั้นเขาอยู่ในป่ามานานนี่เขาอาจจะเป็นมังสวิรัติเธอเลยหันไปเห็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นสีเขียวของเธอเธอเลยป้ายเข้าไป คำใหญ่มากโดยที่แฟนใหม่ก็ช่วย
กูไม่ได้หิว ไม่
แววตาของทาร์ซานรู้สึกอยากกินมาก
โอ้โห โอ้กินเพียวๆก็ได้ กินเนื้อแล้ว
เธอสงสารและพูดกับสุธิสารไปว่า
เธอคงไม่ได้กินอะไรดีๆอย่างนี้มานานสินะ
โอ้
ทาซานอยากกินมากเลยงับเข้าไปหนึ่งคำเต็มๆ ต้องงับแล้วทาซาน ทาซานเคี้ยวด้วยความอร่อย โอ้ สายตาของเขารู้สึกว่า สุธิสารอร่อยมากเขาเศร้าสร้อยด้วยความปลื้มปิติ เขาไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้มานานมากแล้ว เขาน้ำตาไหลเขาน้ำตาไหล เขาน้ำตาไหลเขาซาบซึ้ง
เขาซึ้งแล้วเขาบีบมือเราแน่นเลยเจ็บแล้วตอนนี้
ความอร่อยครั้งนี้มันจะต้องเติมเต็มให้ครบทุกคนที่ต้องได้กิน เขาอยากจะแบ่งปันแต่เอ๊ะรังสิตก็ถามว่าพวกเขาจะสามารถกินได้เหมือนทาซานหรือเปล่า
แล้วอย่างนี้ข้าจะกินได้เหมือนเจ้าหรือเปล่าข้าไม่ได้กินมัง
ทาซานเลยบอกว่างั้นถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองให้ต้นไม้กินดูสิ
อ๋อต้นไม้มีอาการตอนนี้ต้นไม้มีอาการต้นไม้อาจจะไม่เคยกินปลา
โอ้ดูไปหมดเลย
ไป
โอ้
ต้นไม้รู้สึกตื่นใจกับรสชาติที่ได้กินเข้าไปเฮ้ยต้นไม้เริ่มมีอาการต้นไม้เริ่มมีอาการแต่ต้นไม้ก็ยังอร่อยและไม่คายออกมา ต้นไม้กินได้นั่นแปลว่ารังสิตก็กินได้เลยกลับมากินต่อ
ว่ามันหมดไปแล้ว
วิภาวดีกำลังจะจิ้มเพื่อกินเองไม่ใช่เอ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้ทาซานยังไม่
โอ้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ยังไม่อิ่ม
อิ่มแล้ว
ไป
เอ๊ะแต่ว่า แซลมอนมันไม่อร่อย ก็เลยคายแซลมอนออกมาเลยเก็บวาซาบินั้นไว้กิน
โอ้โหปากกูเลย
เลยก็เลยรู้สึกขอบคุณมาก
เอาเลย
หลังจากที่พวกเขากินอาหารกันไปแล้วทั้งคู่มีความอยากจะออกจากป่านี้เหลือเกินจึงขอร้องอ้อนวอนให้ทาซานชี้นำทางออกให้พวกเขาเดี๋ยวนี้
ข้าอยากออกจากป่าทางนี้บอกทางข้าหน่อยข้าหลง
ไม่บอก
กูเยอะ
แกกูเยอะ
พี่สารฉันกำลังสิทธิ์อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติช่วยบอกทางออกให้เราหน่อยเถอะ
เมื่อสุทธิสารมองเห็นแววตานั้น มอง เขาก็รู้สึกซึมเศร้าว่าครั้งหนึ่งเธอเคยทิ้งเขาไว้ในป่านี้เป็นเวลา7 ปี งอนซะด้วย ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงซึ้ง
สุทธิสาร
ได้โปรด
ได้โปรด
please
พาฉันสองคน
please please
โอ้ย
please
เขามองตากัน ด้วยแววตาที่ซึ้งอยู่ๆเพลงมันก็ขึ้นมา วิภาวดีก็เลยพูดไปว่า
เราขอโทษนะ สุทธิสาร ที่เราปล่อยให้เธออยู่คนเดียวมาตั้ง7 ปีอ่ะ
ทาซานเลยตอบกลับเป็นภาษาทาซานว่า ลังสิตผู้ที่เดินป่ามาเป็นเวลาหลายสิบปีจึงแปลให้
เขาพูดว่าอะไรเหรอลังสิต
เขาบอกว่ากับเจ้าแหละทิ้งทาซานให้อยู่ในป่าเนี่ยตั้ง7 เดือน7 ปี7 วัน7 ปี แล้วหนำซ้ำยังไม่พอเจ้ายังไปมีผัวใหม่อีก10 คนเขาเลยไม่ชอบ
ทาซานได้ยินอย่างนั้นก็เห็นด้วยและพูดอีก
เขาพูดว่าอะไรเหรอลังสิต
เขาบอกว่าเจ้ามีลูกแม่แม่3 คนทำไมเจ้าไม่ยอมบอกเขาดีๆ
แปลถูกจริงเหรอ
เขาอ้อนวอนสุดกำลังเพื่อที่จะให้ทาซานชี้ทาง
ได้โปรดบอกทางให้เรากับลังสิตเถอะ
เพราะว่าถ้าเขาตายลูกในท้องของเธอจะตายไปด้วยซึ่งลูกในท้องของเขาก็คือลูกของทาซาน
ท้อง7 ปี
เพราะว่าตอนนี้ ลูกในท้องของเราอ่ะก็คือลูกของเธอนะ เขาพูดว่าอะไรลังสิต
เขาบอกว่าฉันน่ะเป็นหมันแล้วจะไปมีลูกกันได้ยังไงท้องตั้ง7 ปี
ถือว่าสงสารเรากับลูกเธอนะอยากได้อะไรอ่ะเราจะหาให้หมดเลย ต้นไม้มีเสียง
ทาซานเลยตอบกลับไปว่ายอมก็ได้
เขาพูดว่าอะไรลังสิต
เขาบอกว่ายอมบอกก็ได้
แต่ ไม่ต้องพูด
เขาบอกว่างั้นเขาขอแลกกับของพรีเมียมทั้ง6 ชิ้นเนี่ยเอาทิ้งไว้ที่นี่แล้วเขาจะบอกทางออกเรา
ก็ได้ลังสิตเราค่อยไปหาใหม่ละกัน
ทาซานเห็นอย่างนั้นจึงชี้ทางออกให้ทั้งคู่ออกไปได้ กูว่าหลงอีกรอบแหละ หลงอีกรอบเลย
เขาว่า
ขออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
<laughs>
เรารู้เฮ้ยโอ้เอ๊ะอูไออู
<laughs> ก็เขาว่ายังไงรังสิต
โอ้จำไม่ได้เหมือนกัน
โง่เฮียมาเลยที่นะนี่
ไป งั้นเราไปเถอะเราจะไปตามหาพ่อเราอีก
ในจังหวะที่เธอกำลังเดินออกไปเธอหยุดก่อนหันมามองตาสุทธิสารก็สบตากันครั้งสุดท้าย ทั้งคู่มองตากันเขามองตากัน อาลัยอาวรณ์ สุทธิสารมองตา ไม่อยากให้เขาไปเลย เธอต้องทิ้งเขาอีกครั้ง ไม่รู้ว่าครั้งหน้าเธอจะหลงมาเจอเขาอีกไหม ด้วยความ สงสารของวิภาวดีเธอจึงอยากทำสิ่งสุดท้ายให้กับสุทธิสารว่าใช้ของพรีเมียมยังไง
เดี๋ยวก่อนรังสิต ฉันอยากสอนเขาใช้ของพรีเมียมก่อน
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ
สุทธิสารเดี๋ยวเราจะสอนเธอใช้ของพรีเมียมทั้งหมดนะเวลาที่เราไปเธอจะได้ไม่ลำบากอ่ะ อันเนี้ยมินิโซฟาลายมินนี่ก็คือพับเก็บได้ เอาไว้ไปนั่งเวลาเธอเมื่อยนะ เธอลองนั่งดูสิ สิ สิ รังสิต เธออย่าแกล้งสิ
เราอยากได้อันเนี้ย
ชิ้นที่สองเนี่ยมันคือรถเข็นดิสนีย์ตะลุยทุกที่มันสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะ นี่ เวลาสุทธิสารเนี่ยไปเจอผลไม้เยอะๆอ่ะก็เก็บใส่นี้ไว้ไปกินได้นะ
กล้วยกล้วย
ใช่ เวลาเก็บเอาไว้เก็บไว้กิน ที่สำคัญนะสามารถพับเก็บได้ด้วย นี่ไงแค่ดึงอันนี้ขึ้น แล้วก็พับ
โอ้ย เอ๊ะ
ไม่ใช่โธ่สุทธิสารสามารถ ลากได้
เออ
ส่วนอันเนี้ยคือ cooler ดิสนีย์มีสายสะพายด้วยนะ เนี่ยมันเก็บความเย็นได้ด้วยเวลาที่สุทธิสารอยากกินน้ำเย็นๆอ่ะนี้ได้ เย็นไหม
เย็น
สุทธิสารลองไปสะพายดู
เออ เออ
เป็นยังไง
โคตรเท่
กระเป๋าแยกส่วนของดิสนีย์ มันแยกส่วนยังไงรู้ปะก็คือสุทธิสารเนี่ยเวลาไปเล่นน้ำแล้วชุดเปียกใช่ไหม ก็ใส่ในนี้ได้ คุยกับกูรู้เรื่องด้วยอันเนี้ยมันเป็นทำมาจากพลาสติกสามารถที่เอาเสื้อผ้าเปียกๆอ่ะแยกใส่ในนี้ได้โดยที่มันอ่ะไม่มาเปียกกับเสื้อผ้าที่แห้งด้วยนะส่วนด้านล่างนี้ สุทธิสารสามารถ เก็บรองเท้าได้นะ
นี่นะ
ใช่
นี่นะ
อันเนี้ยคือกระเป๋าคู่รักนักช็อปเผื่อว่าวันหนึ่งอ่ะสุทธิสารลืมเราแล้วอ่ะจะได้เอาไปใช้กับคนที่สุทธิสารเลือกเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะสุทธิสารจะได้เอาไปให้แฟนของสุทธิสารไง
ไอ้พี่แม่นะเมียเป็นหมา หมาตัวเมีย
แกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋า มี2ลายนะ
สวย
สุธิสารชอบสีไหน นี่และอันนี้
ไม่มี
มีอีก ช่วงนี้เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกกันแล้วนะสุธิสารน่ะต้องเก็บถุงผ้าไว้ใช้เยอะๆอันนี้คือชุดกล่องข้าวพร้อมขวดน้ำดิสนีย์ เราจะเปิดให้ดูนะที่เมื่อกี้เราใส่แซลมอนมาไง
ใช่ได้เลย
ใช่
โอ้โหขึ้นตา
สุธิสารลองดูสิว่าข้างในเนี้ย
โอ้
น่ากินไหม
น่ากิน
สุธิสารลองกินดูสิ ส่วนอันเนี้ยในเนี้ยมีช้อนส้อมด้วยนะเผื่อสุธิสารเอาไว้กินแซลมอนแล้วก็มีขวดน้ำ2อันไว้สำหรับใส่น้ำ สุธิสาร สุธิสาร
สุธิสารนายมีเซอร์ไพรส์เหรอ นายโดนเซอร์ไพรส์เหรอสุธิสาร
สุธิสารเป็นไร
สุธิสาร
โดนวางยาพิษ
เป็นอะไร
โดนวางยาพิษ
สุธิสาร
ไอ้นี่มันมีอะไรรังสิตเธอลองชิมสิ
สุธิสาร
กินสิรังสิต อร่อยไหม อันเนี้ย รังสิตเธอเป็นอะไร รังสิตเนี่ยสุธิสารขวดน้ำเนี้ยเวลาที่ฝนตกอ่ะเธออ่ะเอาไปลองน้ำกินได้นะจะได้ไม่ต้องใช้มือลองกินเมื่อกี้ช่วงนี้โควิดอ่ะมันอันตรายใช้อันเนี้ยไปลองน้ำกินนะ เนี่ยเรามีให้2ขวด นี่นะเดี๋ยวเราเก็บไปให้ ทั้งหมดเนี้ยเราให้สุธิสารเก็บไว้หมดเลยนะสุธิสารจะได้เอาไปใช้ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ในที่สุดเขาก็ต้องจากกัน เขาได้เอื้อมมือไปสัมผัสมือของสุทธิสาร สุทธิสารรู้สึกได้รับความอบอุ่นอีกครั้งหันไปมองมือตัวเองที่โดนจับอยู่ เขามองด้วยความซึมเศร้า มองตากลับมาที่วิภาวดี สั่งลาครั้งสุดท้ายวิภาวดี
ดูแลตัวเองดีๆนะต่อไปเนี้ย เรา จะไม่อยู่แล้วนะใช้ของพรีเมียมให้มีความสุขนะสุทธิสาร
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้และเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย